สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จุลินทรีย์ไมโครเบสนะคะ ได้ออกมาเยี่ยมชมฟาร์มของพี่สมศักดิ์แล้วก็น้องอุนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ชื่อเอนะคะ ค่ะ ก็ดูแลด้านการขายให้กับจุลินทรีย์ไมโครเบสค่ะ และท่านนั้นเชิญแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเราพองรักเนตค่ะ หรือคนเรียกว่านารานะคะ
เป็นผู้นำเข้า
กรรมการผู้จัดการค่ะไมโครเบสค่ะ
ค่ะเจ้าของไมโครเบสนั่นเองค่ะสวยๆอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ เชิญพี่สมศักดิ์แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ สมศักดิ์ เอี่ยมอักษรนะครับ ก็ เป็นที่ปรึกษาของบริษัทนี้ด้วยนะครับในเรื่องการใช้จุลินทรีย์ไมโครเบส
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มด้วยค่ะ
แล้วก็ทำฟาร์มด้วยทำฟาร์มด้วย
ค่ะ ถัดไปเลยค่ะเชิญน้องอู้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ การชนกยาอักษรนะคะ หรือว่าเรียกว่าอุนะคะ ก็เป็นเจ้าของฟาร์มด้วย แล้วก็เป็นสัตวแพทย์ประจำฟาร์มค่ะ
ว้าวค่ะ ชื่อฟาร์มอะไรนะคะน้องอุ๊
เอ่อชื่อฟาร์มเกศกัญญาค่ะ
เกศกัญญาค่ะพิกัดตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
สิงห์บุรีค่ะ
อำเภออะไรนะคะ
อำเภออินบุรีค่ะ
อินบุรีค่ะค่ะวันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมฟาร์มนะคะว่าเพราะว่าเราทราบมาว่าใช้จุลินทรีย์ไมโครเบสตั้งแต่รุ่นแรกเลยแล้วประสบความสำเร็จสูงมากนะคะ เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัวนะคะในฟาร์ม
เอ่อตอนนี้อยู่ที่ประมาณสองแสนแปดพันค่ะ
ว้าวเยอะมากเลยนะคะแล้วปกติคือฟาร์มนี้บอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนมีคนมาเช่านะคะแต่ว่ายังไม่สามารถประสบความสำเร็จในการเลี้ยงแต่ว่าพอพี่สมศักดิ์กับน้องอุนะคะเข้ามาเลี้ยงนะคะโหประสบความสำเร็จสูงมาก รุ่นแรกรุ่นล่าสุดเลยคือรุ่นแรกใช่ไหมพี่สมศักดิ์
ครับรุ่นแรกครับรุ่นแรก
บอกเป็นตัวเลขนิดๆได้ไหมคะได้กำไรประมาณเท่าไหร่ต่อตัวเนี่ยพอพอบอกได้ไหม
ก็ ก็เลขสองหลักอะครับเลขสองหลักเอาประมาณนี้ดีกว่า
โอ้เกือบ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 ยี่สิบละ
คือจริงๆจริงๆจริงๆผมอะเป็นเป็นอ่าเป็นคนทำฟาร์มไก่อยู่ที่ทางใต้มานานแล้ว
อื
แล้วก็ออกแนะนำเกษตรกรอยู่โดยปกติ
ม ค่ะ ค่ะ
ทั้งฟาร์มหมูฟาร์มไก่มีกินปัญหาเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆก็ไปช่วยมาของหลายบริษัทอยู่ก็
ประสบการณ์สูงมาก
ก็กี่ปีแล้วมาอยู่บริษัทนี้ มาช่วยน้องงานที่ปรึกษาสามปีได้เนาะ
สามปีกว่า
สามปีกว่า
แต่ใช้จุลินทรีย์ไมโครเบสมาเกือบสิบปี
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ไหมคะตั้งแต่แรกๆที่เอาเข้ามาเลย ค่ะ
เอเอที่ได้มาเป็นที่ปรึกษาก็เพราะว่าใช้จุลินทรีย์แล้วมันสามารถตอบโจทย์ได้
อ่าใช้แล้วได้ผลดี
อ่าแล้วก็ประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือมาให้เหมาะกับตัวจุลินทรีย์
ค่ะ ค่ะอืมค่ะแล้วของน้องอุ๊เองล่ะคะอันนี้คือเปิดฟาร์มครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ค่ะ
นี่คือฟาร์มแรกเลยแบบมือใหม่หัดเลี้ยงเลยไหม
ความแรกของตัวเองนะของตัวเอง
ใช่ค่ะในของตัวเองค่ะ
ของตัวเองใช่ไหมแต่จะมือใหม่ทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะเลี้ยงช่วยคุณพ่อมาอยู่เหมือนกัน แต่อันนี้คือใหม่เป็นเจ้าของเองเลย
เห็นผ่านตาค่ะ ใช่ค่ะ
แค่ผ่านตาแค่ผ่านตา
ใช่ไหมแค่ผ่านตาแต่รอบนี้คือลงไปทำเองเลยเป็นไงบ้างคะประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่ช่วยแชร์ให้ผู้ฟังทราบนิดนึง
ใช่ ทำเองค่ะใช่ค่ะ
ทำเองกับแบบเมื่อก่อนช่วยพ่อต่างกันไหม
ก็ ก็ต่างต่างค่ะตอนตอนช่วยพ่อก็เราไม่ได้ต้องแบบแบกรับปัญหาเองทั้งหมดอะค่ะแต่ว่าอันนี้ก็
อืม
มันก็มีความเครียดสูงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับอย่างที่พี่เอ๋เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะว่าฟาร์มนี้เหมือนแบบตั้งต้นอาจจะแบบไม่ได้พร้อมอะไรเงี้ยค่ะด้วยสภาพฟาร์มหรืออุปกรณ์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเรามาเหมือนมาแบบเอ่อ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นับหนึ่งใหม่ตั้งต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แก้ปัญหาเยอะ
นับหนึ่งใหม่ จริงๆจะใช้คำว่าแบบเหมือนแบบตอนแรกอาจจะไม่ได้นับจากศูนย์ด้วยซ้ำใช่ไหมตอนแรกอาจจะเหมือนลบ
นับจากติดลบเลยดีกว่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ติดลบเลยใช่ไหมคือแบบมันวางระบบ
คือ
ใช่ค่ะใช่
เลย
คืออย่างนี้คืออย่างนี้อธิบายนิดนึงในเรื่องของฟาร์มเนี้ย
ค่ะ
เหตุผลว่าเอ่อที่หนึ่งก็คือในเรื่องของของของสถานที่ตรงเนี้ยเป็นจังหวัด ที่ที่เรามีฟาร์มเนี้ยอากาศร้อนมาก
ร้อนจริงตอนนี้นั่งอยู่ก็ร้อน
อากาศร้อนอากาศร้อนมากเอ่อด้วย
ค่ะ
ด้วยการเลี้ยงไก่เนี่ยถ้าว่าเอ่อ เอ่อฟาร์มที่ไม่สมบูรณ์จริงๆไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้
อืม อ่าพอดีกันเลย
ไม่ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้
ไก่จะตายเพราะเขาร้อน
แต่ว่าพอพอเรามาเลี้ยงแล้วฟาร์มที่มันไม่ไม่สมบูรณ์ในเรื่องของตัวฟาร์มอยู่แล้วก็
ค่ะ
การเอาจุลินทรีย์นำเข้ามาใช้โดยระบบ ดี ไอ วาย ด้วยระบบน้ำหมอกอะไรต่างๆทำให้
ค่ะสเปรย์พ่นหมอก
อ่าใช่ทำให้อุณหภูมิมันสามารถ
คือเราควบคุมอุณหภูมิในเราได้ได้ได้ถือว่าดี
ควบคุมได้ใช่ ช่วงปลายไก่จะไม่ตายเพราะว่าที่นี่ไก่ที่นี่เขาเลี้ยงสี่สิบวันอย่างน้อยถึงจะจับ
ก็เลยทำให้ไก่โอเค ไก่ตายน้อยด้วย อืม ค่ะ
ซึ่งมันจะแตกต่างกับทางใต้ทางใต้สามสิบสี่วันก็เริ่มเปิดจับ
ค่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่เท่ากันเนาะ
ไม่เท่ากับ
ทำไมคะว่าขึ้นอยู่กับอุณหภูมิไหมหรือว่ายังไง
ไก่ทางใต้เป็นไก่แบบจับเชือดเพื่อส่งลูกค้าเล็กๆในจังหวัด
อ๋อ
แต่ที่นี่ระดับส่งออกเนี่ยเพราะฉะนั้น
ส่งออก
น้ำหนักของไก่อะไรจะจะเขาจะฟิกว่าประมาณนี้อะไรประมาณนี้
ค่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อน้ำหนักของไก่อยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลโดยโดยโดยเฉลี่ยต่อตัวเนี่ย อัตราการความหนาแน่นในพื้นที่มันจะหนา
ค่ะ
โอกาสไก่ตายมันจะเยอะสูงมาก
แต่จริงๆที่เรามาวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม
รอบที่แล้วเนี่ยอัตราการตายของไก่เนี่ยคือต่ำมากแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเองค่ะ